Honky Tonk Stomp สี่สิบแปด เขาสอง Wall เริ่มด้วย two fan เท้าขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ double heel ด้วยส้นเท้าขวาสองครั้ง double heel ห้า หก double toe เจ็ด แปด แปดที่สอง heel heel step หนึ่ง สอง stomp stomp สาม สี่ heel เท้าซ้าย step ห้า หก stomp stomp เจ็ด แปด section ที่สาม Y ขวา หนึ่ง สอง สาม scuff สี่ Y ซ้าย ห้า หก turn เจ็ด scuff แปด section ที่สี่ Y ซ้าย Y ขวา หนึ่ง สอง สาม scuff สี่ Y ซ้าย ห้า หก เจ็ด step แปด เราเริ่มทำ two fan ใหม่ สตาร์ทใหม่